ใน YouTube Studio นะ
ก็ยังงงว่าเอ๊ะ
ว่าในไอ้ตรงอัน
มันเบิ่งแบบใด
ค่ะ
เดี๋ยวสิไปอัปเดต เพราะว่าถึงบ่อัปเดตนะยอดมันก็โชว์นะ สี่พัน ชั่วโมงเด้อันในอัน YouTube Studio นะ เพราะว่า
ไปอัปเดต
โหลดแอปตัวนี้มาอยู่นะก็เข้าไปเบิ่งอยู่นี่ตลอด
ว่าถึงบ่อัปเดต
แต่พอเข้าไปหลังบ้านนะมันมันบ่ถึงนะ
ใน
ก็งงคือกัน
เพราะว่าโหลดแอปตัวนี้มาอยู่นะก็เข้าไปเบิ่งอยู่นี่ตลอดแต่พอเข้าไปหลังบ้านนะมันมันบ่ถึงก็งงคือกัน
บ่จ้ะบ่ได้บ่ได้อัปเดต แต่คิดว่ามันมันให้มันให้อัปเดต อืม
บ่ได้
เดี๋ยวจะลองดู
แต่คิดว่ามันมันให้ให้อัปเดต
อีหลีบ่บ่ได้บ่ได้อัปเดตเลยตั้งแต่โหลดมา ก็ในเรื่องจริง นั่นล่ะคือเคล็ดลับเพิ่น <laughs> อีหลีบ่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรื่องจริงนั่นล่ะคือเคล็ดลับเพิ่น <laughs>
อืม เป็นเพราะตรงนี้เหรอ โอ้ ตอนแรกนะเบิ่งเบิ่งแต่ใน YouTube Studio นั่นแหละ ก็ว่าผ่านแล้วผ่านแล้วก็นึกว่าเออเดี๋ยวมันสิอัปเดตให้เนาะอีตรงอันเออตัว S นะ
ตอนแรกนะเบิ่งเบิ่งแต่ใน YouTube Studio นั่นแหละก็ว่าผ่านแล้วผ่านแล้วก็นึกว่าเออเดี๋ยวมันสิอัปเดตให้
ถ้าเกิด
ตรงแบบ
อัปเดตแล้ว
ตัวเอส
ผ่านนะมากินกาแฟฟรีเด้อ
ถ้าเกิดอัปเดตแล้วผ่านนะมา
ศรัทธารักเดียวจ้ะ สั้นกับเบอร์เบอร์โทรนี่ก็ได้พี่ ศูนย์เก้าแปด พี่ เดี๋ยวจะบอก
สั้นกับเบอร์เบอร์โทรนี่ก็ได้ศูนย์เก้าแปดพี่เดี๋ยวจะบอก
ห้าสามสี่แปด add ไลน์มาเลยจ้ะ อันนี้คือ อันนี้คือช่องข่อยละ
add ไลน์มาเลยจ้ะ
เอาใน
อันนี้คืออันนี้คือช่องข่อยละ
อ่าอ่าเดี๋ยวเขียนเขียน เดี๋ยวนะ เขียน เขียนเฟซให้ศรัทธารักเดียว
เอา
ใน ในหลายหลายแห่ง เขาเอิ่นว่าหยังวะในหลายแห่งแบบ อันนี้บ่แม่นบ่พี่ แอดมา
ในในหลายหลายแห่ง
อันนี้ล่ะเฟซ
เขาเอิ้นว่าหยังว่าในหลายแห่งแบบนี่บ่แม่นบ่
อ๋อ มันผิดกฎเหรอ
แอดมา
โอเคจ้ะ โอ้ยนี่แม่นกฎหลายเนาะพี่ยูน่ะ <laughs>
อ๋อที่กดเหรอ โอเคจ้ะ
โอเค
โอ้ยนี่แม่นกดหลายเนาะที่อยู่นะ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว ครึ่งชั่วโมงพอบ่พี่ <laughs> พักก่อน ที่เขียนให้ล่ะพี่ศรัทธารักเดียว
ชั่วโมงแล้ว
ชื่อเฟซอันนี้
พอ พักก่อน
ศรัทธารักเดียว เห็นบ่ที่ที่พิมพ์ให้นะ
ที่เขียนให้ละ ศรัทธารักเดียว ซื้อเฟซอะ
ศรัทธารักเดียว นี่แหละชื่อเฟซ
ศรัทธารักเดียว เห็นบ่
โอเค
ที่พิมพ์ให้นะ
แทะ
ศรัทธารักเดียวนี่แหละซื้อเฟซ
เดี๋ยวออก เดี๋ยวลงจากไลฟ์ก่อนสะ เดี๋ยวสิไปอัปเดตเนาะ โอเค
เดี๋ยวออกเดี๋ยวลงจากไลฟ์ก่อน เดี๋ยวจะไปอัปเดตเนาะ
เดี๋ยวเจ้าก็แอดมา เดี๋ยวค่อยคุยกัน เนาะ โอเคบ่เดี๋ยวลงจากไลฟ์ โอเค
เดี๋ยวเจ้าก็แอดมาเดี๋ยวค่อย
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
จุ๊บจุ๊บ
โอเคบ่ เดี๋ยวลงจากไลฟ์ ขอบคุณค่ะ